สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม pariwat roblox นะฮะ ก็วันนี้นะครับเราจะมาทำคลิปที่มีชื่อว่า สิบ แมพโจโจ้ที่สามารถเล่นในมือถือได้นั่นเองนะครับผมนะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผมนะไปไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ
遥か未来へ今駆け出したんだ。いつの日かページの続きが今日君という希望という。
Snowboltz ร้านขาย Robux rate ห้าถึง rate สิบ มีทั้งระบบกลุ่มและ ไอ ดี Pass และอย่าลืมที่จะใส่โค้ด pariwat อาร์ บี เอ็กซ์ กันด้วยนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ โอเคนะครับผมสำหรับ map นี้นะครับก็หลายคนอาจจะรู้จักกันดีเลยนะครับผมเพราะว่า map นี้เป็น map เดียวที่ติด popular อยู่นะครับผม map นี้มีชื่อว่า Universal Time นะครับนะแล้วก็เป็นแนวหาของนะครับผมหาของแล้วก็ต่อสู้กันประมาณนั้นนะครับนะก็ลิงก์ map นะครับผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปทุก map เลยนะครับผมนะเออแล้วก็ทุกคนนะครับกระเป๋าสวยไหม ผมรู้ว่าทุกคนก็ชอบกระเป๋านี้ <laughs> นะครับนะ โอเคครับผมตามนี้เลยเนาะก็ map นี้ก็เขาเรียกว่าไงนะจะรวมทุกตัวละครเลยไม่ว่าจะเป็นตัวอนิเมะก็ตามนะครับอย่างเช่นซากุยะนะครับผมแล้วก็ตัวจากแอนิเมชันอื่นๆก็ไม่ว่าจะเป็นอ่า Undertale เอ ยู จาก อ่าเขาเรียกว่านะ X Event นะครับผมนะ Universe นั่นแหละประมาณนั้นนะครับผมเนาะ โอเคครับเราไป map ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคนะครับผม map ที่สองก็จะเป็น map ที่มีชื่อว่า Sakura Stand นั่นเองนะครับผมนะก็ map นี้นะครับเป็น map ของคนไทยสร้างนะครับผมนะถือว่าแจ่มเลยทีเดียวนะ map นี้นะครับก็ mobile support เหมือนกันนะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะก็เล่นในมือถือได้เนาะสร้างเซิร์ฟ วี ไอ พี ฟรีด้วยเช่นกันนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเป็นแนวสุ่ม Stand ฟรีนะครับผมนะก็วิธีการสุ่ม Stand เนี่ยอ่าเขาเรียกกันนะวิธีการหา arrow นะครับก็ให้ทุกคนมาตรงร้าน shop ตรงนี้เลยนะครับผมนะเอ่อขออนุญาตซ่อนตัวแล้วกันนะ เพราะว่าเราเล่นตัว Springtrap ไงกดที่อ่าคนไหนวะอัดดี้ปะเนี่ยหัวหัวชมพูอ่ะคนนี้นะครับ เดี๋ยวคนนี้นะหัวชมพูนะ ก็อ่าเห็นไหมมี arrow ฟรีนะครับแล้วก็โลคาคาฟรีนะครับผมนะตามนี้เลยนะครับอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ เอ็กโซ แน่เลย สอง เอ็ม นะอันนี้วะ Heavy Breed เค ซี หนึ่งจุดห้า เอ็ม อันนี้ Gaster สามล้านโอ้เจ๋งนะดูดูทุกคนดูข้อดูดูดูว้าเออชินยิสึโอ้ตายหมดเลยวันนิ่งเลยดูดูแชทหน่อย เรียบร้อยหมดหมู่เลยตรงนี้นะครับผมนะก็สำหรับแบบซากุระก็จะประมาณนี้นะครับก็บอกแนวแล้วเนาะว่าแนวอะไรนะครับผมนะก็ซื้อจาก shop เอาได้เลยนะไม่จำเป็นต้องไปเดินหานะครับยกเว้น item เนาะโอเคครับผมป่ะเราไป map ต่อไปกันเลยดีกว่าครับนะโอเคนะครับผมสำหรับ map ต่อไปนะครับก็ map นี้มีชื่อว่า Abyssal World นั่นเองนะครับก็ไม่ใช่ map อันเก่านะอันนี้ map อันใหม่นะครับก็นะไม่ใช่ที่มันเขียนว่า Abyssal World Os นะอันนั้นไม่ใช่นะอันนั้นเก่านะครับนะก็แบบนี้ก็แนวสุ่ม Stand ฟรีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่เล่นในมือถือแล้วไม่รู้จักแบบนี้เลยเนี่ยเอ่อ อืม วิธีการเอา Stand นะครับ ให้คุณมาที่ตรงนี้นะครับผมนะจะเป็นเหมือนร้าน shop ใช่ไหมให้เราเดินมาครับ จะเห็นโอคุยาสึนะครับ เป็นพ่อค้านะครับผมนะ ให้เรากดคลิกไปนะครับ แล้วกดอ่า I like to buy something นะครับนะอึ๊บพอกดไปปั๊บเนี่ยก็จะมีอ่ามีอยู่สองอย่างตอนนี้นะครับ เพราะว่าเกมจะเพิ่งทำเนาะก็อย่าเพิ่งรีบนะครับนะ ในอนาคตอาจจะแบบเอ่อเกิดตาม map แล้วก็หาของกันเองนะครับนะ โอเคเห็นไหมจะให้เราซื้อ arrow ได้เลยนะครับ ก็ใครเล่นมือถือนะ จะได้ไม่ต้องมาบ่อยๆนะครับ แนะนำให้กดซื้อไว้เยอะๆเลยครับ เพราะว่าตอนเรา re Stand อะไรประมาณนั้นน่ะ คือ item ในตัวมันไม่หายนะครับนะ อันนี้อะไรวะ อ๋ออันนี้ที่เก็บ item โอเค อันนี้เลยเอ่อเขาแจ้งอัปเดตว่ามีอะไรกันบ้างเนาะ ก็มีเยอะพอสมควรนะครับ quest เอ้ย ในอนาคตมีระบบ quest ด้วยนะครับ setting มีอะไรไหม setting ก็จะมีที่ปรับเสียงอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะสำหรับมือถือเนาะ ใครที่ไม่เคยเล่นแบบนี้จริงๆนะครับ แล้วก็วิธีการ re Stand นะครับนะ Father Ushi ครับ ตรงนี้นะครับ เป็นที่ re Stand นะครับผมนะปึ๊บผมไม่ re แล้วกันเนี่ย ถ้าเราจะกด reset stand กดด้านขวานะครับนะ พอกดไปเนี่ยมันก็จะบังคับให้เรา re stand ไหมเนี่ย reset your stand นะครับฟรีศูนย์บาทตอนนี้นะครับผมนะ ผมไม่ re แล้วกันขี้เกียจสุ่มใหม่ แล้วก็ตรงนี้ไว้ทุกคน ตรงนี้จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่านะ เป็นที่ย้อมแมวอ่ะ ที่ย้อมสี Stand นะครับนะ มีเอ่อย้อมมีทุกตัวเลยนะครับ สีอ่ะ สี Stand จะมีทุกตัวเลยนะ นี่เห็นไหมก็จะมีหลายตัวมีแบบ arcade บ้าง อันนี้สีเหลือง อันนี้ในภาคสาม อันนี้ก็จากภาคสามเหมือนกันเนาะ Justice Color นี่ก็ภาคสามมั้ง น่าจะ อันนี้ก็ด้วยนะครับนะ Gel Color นะครับ อันนี้จากภาคสามเหมือนกันเนาะ รู้สึกว่าสีบางสีเนี่ยจะมาจากอนิเมะมันก็เกมนะครับ เกม arcade ประมาณนั้นเนาะ โอเคครับผมไปเราไป map ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับผมสำหรับแมพโจโจ้ map ต่อไปนะครับ ก็ map นี้ก็เพิ่งมาได้ประมาณสัปดาห์กว่าๆแล้วนะครับ ก็ map นี้นะครับมีชื่อว่า End the jojo Game นะครับ ซึ่ง map นี้เนี่ยยังอ่าเขาเรียกว่าไงนะ ยังเปิดให้ test อยู่ก็ยังไม่สมบูรณ์มาก แต่ว่าเล่นในมือถือได้แล้วนะครับผมนะก็สำหรับใครที่อยากลองเล่นแบบนี้นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์แบบไว้เช่นกันนะครับ ก็ทิ้งไว้อยู่แล้วปะ <laughs> โอเคนะครับผมแบบนี้นะครับไม่ใช่แนวสุ่ม Stand ฟรีหรืออะไรนะครับ ก็ก็ยังให้ test อยู่เนาะก็จะมี Stand ให้เราเลือกนะ ก็จะมี Killer Queen นะครับ The World เนาะ King Crimson Go e p i l i u s Requiem แล้วก็ Crazy Diamond แล้วก็ Sticky Finger นะครับนะ รู้สึกว่าตัวใหม่เนี่ยน่าจะเป็นอ่า Killer Queen นะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะดูตัวใหม่กันดีกว่านะครับ ก็สำหรับใครเนี่ยที่รำคาญเสียงเพลงในเกมหรืออะไรประมาณนั้นเนี่ย ไม่รู้ว่ามือถือจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะ กดไปที่เมนูตรงนี้นะเนี่ยทุกคนที่ปิดเสียงมันจะอยู่ตรงนี้ไว้กดที่เมนูนะครับ แล้วก็กดที่ setting นะครับผมนะ อ่า แล้วก็นี่ตรงนี้ครับ อันนี้จะเป็นที่เปิดเพลงเนาะเรากด mute ไป ตอนนี้ผมปิดไปแล้วนะครับผมนะ มีแบบปิดแสงเงาหรือเปิดแสงเงา Original Lighting อะไรประมาณนั้นนะครับนะโอเคเนาะ กด back ไปก็จะมี Stand Info นะครับ ก็จะมี skill ต่างๆ นานาครับ ว่าทำอะไรได้บ้างเอออะไรยังไงนะครับนะ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้เดี๋ยวดูลองเรียกดิ กลายเป็นแมวดำแล้วก็แล้วก็กลายเป็นแมวนี่แหละเรียบร้อยนะครับ รู้สึกว่า skill มันสวยมากเลย เดี๋ยวลองดูหน่อยตัว V นะ
จับ โอ้โห เยส เดินอย่างเท่ จับแล้วก็เดินผ่านไปเลยนะ แล้วตัว C ล่ะ โอ้ย ยิงแมวได้ด้วยครับ เจ๋งอะ ตัว ตัว X อะ ตัว X โอ้ ถ้าเราอยากจะกดระเบิดมันเราต้องกดอะไรนะ กด R ป่ะ ก็กดตัว R ไม่ใช่ดิ กดตัว X อีกรอบ โอ้ดูตัวบวมเลย <laughs> โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับนะ ก็ตอนนี้ยังเป็นแค่แนว พี วี พี นะครับ ก็ยังทำ stand มาไม่ครบเนาะ เออ อันนี้อะไรเนี่ย Reset Mobile Key สำหรับใครที่อยาก Reset Key แบบเผื่อมันบั๊กอะไรเงี้ย ก็มากดตรงนี้ได้นะครับผมนะ โอเคครับผม ไป เราไป map ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ
โอเคนะครับผมสำหรับ map ต่อไปนะครับ map นี้มีชื่อว่า โอ้โห เรียกยากอะ่ะ ผมขอเรียกชื่อสั้นๆละกันนะครับ เอ เอ ดี นะครับผมนะ ก็ map นี้เป็น map แนวหาของนะครับผมแล้วก็ฟาร์มเนาะอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ไอเทมจะเกิดเร็วกว่าปกตินะครับผมเพราะว่าตอนนี้นะครับคูณห้านะ แล้วก็เล่นในมือถือได้ด้วยนะครับผมนะ ตามนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราสำรวจกันหน่อยว่ามีอะไรกันบ้างนะครับนะ กด Control เพื่อวิ่งนะครับสำหรับในคอมนะครับ แต่ว่าในมือถือไม่แน่ใจน่าจะมีปุ่มขึ้นเหมือนกัน ทุกคนดูครับสังเกตดูว่ามันเกิดเร็วมากนะครับผมนะ โอเคไหมส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่เก็บไอเทมใช่ปะซับอ่ะฮะ I cannot use stand but I gonna cost you อ๋อ เสียตังค์ด้วยเยอะเกยอ่ะโอเค ถ้าเราอยากจะฝาก stand ที่นี่นะครับ เราต้องเสียตังค์ให้มันประมาณ ห้าพัน เนาะ มีทั้งหมด หก ช่อง ถือว่าเจ๋งนะ ถือว่าเยอะนะ ไม่ใช่น้อยๆ ปิดกดอะไรปิดเพลงวะ ผมได้ยินเสียงเพลง โอ้ไม่นะ โอเค ปุ่ม setting นะครับ ก็จะมีเยอะเลยนะ ก็จะมี no blur บ้างเอ่ยนะครับ แล้วก็ reset ตัวละครนั่งเนี่ย แล้วก็ smooth detail แล้วก็ no lighting แล้วก็ปิด trade ได้เนาะ แล้วก็ save manual ไว้ตอนนี้ อันนี้อะไรอ่ะ ไม่รู้มันคืออะไรวะ สวยอ่ะ โอเค เอ้า ตรงนี้คือที่เก็บอะไรอะ storage อันนั้นก็ stand storage อ๋อ อันนี้ อันนั้นคือที่เก็บไอเทมเหรอ อันนี้คือที่เก็บ stand เนาะ อ๋อ ขอโทษด้วยนะ ไอตรงนั้นไม่ใช่นะครับผม นะ โอเค อันนี้น่าจะเป็นบอสป่ะ น่าจะเป็นที่เกิดบอสหรือเปล่า หรือคืออะไร กดได้ไหม กดไม่ได้นะครับ มันคืออะไรวะ ไม่รู้นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแบบนี้มีระบบแก๊งด้วย แก๊ง master นะฮะ ตรงนี้เลยนะครับผม อ่า Hello I am Jono Jovana Leader โอ้โอ้โอ้จ้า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 เออดูดิ ทุกคนไอเทมเกิดเร็วพอสมควรเลยนะครับสำหรับไอเทมในเกมนี้นะ เพราะตอนนี้มันคูณห้าไง มันเลยเกิดเร็วก็ไม่แปลกเนาะ นี่อะไรวะ อ๋อ หมวกโจทาโร่ โอเค สร้างแก๊งเสีย สองหมื่นห้าพัน โอ้แบบได้นะครับ โอเคครับผมก็แบบนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ เราไป map ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมนะ โอเคนะครับผมสำหรับ map ต่อไปก็ map นี้มีชื่อว่า Amod Adventure นะครับผมนะก็หลายคนก็อาจจะเคยเล่นแล้วก็อาจจะผ่านหูผ่านตามาพอสมควรนะครับ ก็แบบนี้นะครับก็สุ่ม stand ฟรีเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ตอนนี้ยังมีอีเวนต์คูณห้าด้วยนะ รู้สึกว่าอันเนี้ยเขาจะมี X คาร่ากับ X Sand ด้วยนะ รู้สึกว่าจะไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ แต่ผมก็นะไม่เคยเห็นนะครับ โอเคเนี่ยก็จะให้ธนูมานะ ธนูพร้อมโลหะขะนะครับผมนะ โอเคไหมนี่ให้เราสุ่ม stand ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หาของเทพๆเข้ามาในตัวเรานั่นเองนะครับผมเล่นในมือถือได้นะครับ
เออ อันนี้ อันนี้ได้อะไร อันนี้ the best นะครับ เดี๋ยวดูร้าน shop ว่ามีอะไรกันบ้าง ลืมแล้ว อัด ไม่ได้อัดนาน อันนี้ดาบหมื่นสามเนาะ ใช้นี่ซอสแสนหนึ่งนะฮามอนสองพันนะครับ แล้วก็แวมไพร์สองพันห้านะครับผม แล้วก็ไอที่ขุดเนี่ย เท่าไหร่วะ แสนหนึ่งนะ อู้เยอะเหมือนกันนะ ไม่ใช่น้อยๆ <laughs> นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บ stand ใช่ไหมนี่ตรงนี้เลย ตัวตัวบักเอฟเลยนะ stand storage นะครับ ไม่รู้เป็นอะไรกันทำไมตอนนี้รู้สึกว่าคูณห้าเยอะเหลือเกินนะฮะ อันนี้จะเป็นที่เก็บ stand เนาะ ก็มีทั้งหมดหกช่องเลยนะ ถือว่าเยอะนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอ่าสนาม พี วี พี เนี่ยหนึ่ง วี หนึ่ง Arena นะครับนะ ก็นะ เอ่อ จุดเกิดบอสอยู่ตรงไหนวะ มี black market มีที่ขายของด้วยนะครับ ก็ใครที่อยากหาตังค์เงี้ยแบบมีไอเทมที่ไม่ได้ใช้เนี่ยก็มาขายของกับคนนี้ได้นะ super noob ไงพูบโอเค เห็นไหมอ่า มีเยอะพอสมควรนะ จริงๆตอนแรกอะผมคิดว่ามันเป็นที่ซื้อนะเว้ย แม่งเป็นที่ขายงงเลยทีเดียวเชียว <laughs> นะครับผมนะ โอเคครับ map ก็จะมีประมาณนี้เลยนะ ก็สุ่ม stand ฟรีนะครับผม ก็ไปไป map ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับผมสำหรับ map ต่อไปนะครับ ก็ map นี้มีชื่อว่า The Last Stand นั่นเองนะครับผมก็ map นี้เนี่ย ก็ตอนนี้เขามีอีเวนต์คูณเจ็ดอยู่นะครับนะ ก็เล่นในมือถือได้แน่นอนอยู่แล้วนะ เพราะว่าเขามีไอคอนบนหัวด้วยเห็นปะมันไม่เกี่ยวกันนะ รู้สึกว่าถ้ามีไอคอนบนหัวเนี้ยน่าจะรับรองทั้งสองอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นมือถือกับคอมพิวเตอร์เนาะ ถ้าเป็นมือถือน่าจะเป็นไอคอนมือถือนะครับผมก็แบบนี้นะครับรู้สึกว่าจะเป็นแนวอ่าหาของนะครับ เกิดตาม map นะครับผมหรือไม่ก็เอาตังค์เนี่ยไปซื้อซื้อ arrow เอานะครับ แต่ map มันเบลอมากเลยนะ ผมมองไม่ค่อยเห็นเลยนะครับผมนะ ก็มีระบบ quest ด้วยนะ เนี่ยระบบ quest เห็นไหมกด quest ดูอะไรประมาณนั้นนะครับ นะ ก็สร้างเซิร์ฟ วี ไอ พี ฟรีนะครับผมก็ถือว่าแจ่มพอสมควรนะครับ ก็มานั่งฟาร์มกันได้เนาะมีระบบ quest อะไรก็ว่ากันไปนะครับนะผมมองไม่เห็นธนูเลยว่ะ คือภาพมันเบลอมากอะกด setting ก่อนมีอะไรบ้างเนี่ย มีอะไรก็ไม่รู้ ปิดก็ไม่ได้ ปิดเบลอก็ไม่ได้ โอ้โหแต่เงินเยอะมากดูดิทุกคนคูณเจ็ดอะโอ้คูณอย่างเยอะเลยคือปึ๊บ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 อืมฮึบฮึบว้าว สุดยอดไปเลยนั่นอะไรอ่ะเอ้าตกใจหมดไม่นะ เสียงเพลง โอเคเข้าใจแล้วว่าทำไมทุกคนถึงเกลียด มันมีเสียงเพลงนี่เอง <laughs> นะฮะเออนี่ไง arrow เกิดแล้วไหนลองเสียบดูดิทาปัก โอ้โห มีแสงด้วย ปักอะไรเนี่ย ปักหำตัวเองเหรอ เอ้ย เลือดบวกร้อยสามสิบว่ะ ตัวอะไรวะ Star Platinum อีกแล้ว ไหนดูซิ คือไอ้พวกแอนิเมชันมันก็ไม่ได้แย่นะ แต่ถ้าหยุดเวลานี่เหมือน stand อ่า The World เอ ยู เลย stand ของไอ้นั่นอะอะไรนะเดียโก้อะถือว่าแจ่มนะครับผมนะ โอเคปะเราไป map ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมนะ โอเค map ในมือถือที่เล่นได้ต่อไปนี้ก็จะเป็น map ที่ตำนานหน่อยนะครับ ก็ตามจนละเอียดเลยแหละเอาพูดเล่นพูดเล่นนะครับ map นี้เนี่ยสร้างมา สองพันสิบแปด เนาะก็ map นี้มีชื่อว่า Turbo Slam Battleground นะครับผมนะก็เป็นแนว พี วี พี นะครับผมนะ ก็นะในคอมพิวเตอร์รู้สึกว่าจะกด Q เปิด stand ไม่ได้นะต้องกดเลขหนึ่งใช่ไหม
อ่าในการเปิด stand อันนี้ผมได้อะไรมาเดี๋ยวได้พลังของโจเซฟมานะครับกด control เพื่อวิ่งนะสำหรับบนคอมนะ เนี่ยเราสามารถแต่งตัวเป็นตัวละครใดก็ได้เว้ยที่มันมีอยู่ในนี้นะ อย่างเช่นอ่ะผมจะเอาโจทาโร่อ่ะเอาเอาโจทาโร่ภาคสี่อย่างเงี้ยผมกลายเป็นโจทาโร่ละไงโคตรเจ๋งอ่ะคือมันสุดยอดมากเลยอ่ะ ดูดิ โอ้โคตรเจ๋งนะครับนะ ก่อนตอนนั้นนะครับเดี๋ยวถ้าเรา reset เนี่ย ถ้าเรา reset นะครับมันจะสุ่ม stand ให้เราใหม่ทันทีเลยนะครับผมนะ เนี่ยถ้าเรา reset ปุ๊บ อ่าเราก็จะได้เป็น stand อะไรก็ไม่รู้นะครับ Hierophant Green ทำไมสีมันโอ้โห เนี่ยโมเดลสวยงามครับ กดปล่อย skill กดอะไรวะกด F โอเค มันจะกินตาม stamina เราเหรออ๋อกด F กดป้องกันดีกว่าเมื่อกี้ กดอะไรวะ ไม่รู้ skill มีเยอะนะครับผมนะโจรุโนบานาน่านายได้ตายไปแล้ว ตายซะ ไม่เอา reset นะครับมี stand หลายตัวนะ แต่ว่าเอ่อสตาร์เพนัมกับเดอะโบเนี่ยอันนี้หายากพอสมควรนะไม่ค่อยออกเลยนะครับ ดูดิได้แต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยผมมีฮาร์มอนแบบผมจะจี้ตูดเขา ขอจี้ตูดหน่อย นี่จี้ตูด นี่ต่อย โอ้ยโกเอพิเลียสโอ้ยมีฮิวได้ด้วยโอ้โหไม่นะ ไม่นะอย่าอย่ายุ่งกับผมเลยนะครับผมนะโอเคก็แนวมันก็มีแค่นี้ครับสำหรับ map นี้นะก็แนว พี พี เนาะตามนั้นเลยนะครับก็เราลอง skill กันดูแล้วกันนะโอเคป่ะฮะ โอเคเราไป map ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมนะโอเคนะครับผมสำหรับ map ต่อไปเนี่ยก็ map นี้เนี่ยผมเคยอัดไปแล้วในช่วงฮาโลวีนนะครับจริงๆชื่อ map เต็มๆหรือชื่อ map จริงๆของมันเนี่ยชื่อว่า something really bizarre นะครับถ้าเป็นฮาโลวีนตอนนั้นเนี่ยเขาจะเขียนว่า something really spooky เนาะก็นี่แหละคือชื่อจริงของมันนะครับอ่า something really bizarre นะครับผมนะแบบนี้นะครับเป็นแนวสุ่ม stand ฟรีนะครับผมนะเล่นในมือถือได้นั่นแหละก็ใช่นะครับ โอเคถ้าเราอยากได้ stand เนี่ยให้เรามาที่ร้านค้าตรงนี้นะเนี่ยมันจะอยู่ระหว่างเกือบติดริมชายหาดแล้วก็ติดเลยดีกว่านะครับเดินเข้าไปในนี้ครับผมนะแล้วก็มีเสียงเพลงด้วยนะครับ Shut up นี่ถ้าเราจะซื้อนะครับนี่ก็จะมี Arrow ฟรีนะครับผมแล้วก็โลคาคาแล้วก็ซอส shiny ซอสฮาร์มอนแวมไพร์แหม basic สัส <laughs> นะครับผมนะโอเคไหมอันนี้ item storage มีอยู่สามช่องนะครับผมนะจะ cooldown สิบสองวินะถ้าเราเอาของใส่เข้าไปนะก็กัน bug เนาะ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับ ถ้าจะไม่ผิดผมว่าน่าจะเป็นที่เก็บ stand นะตรงเนี้ยเดี๋ยวลองดูซิ ใช่ไหมน่าจะเป็นที่เก็บ stand ใช่ครับเป็นที่เก็บ stand จริงด้วยนะครับผมนะสุดยอดไปเลยพูดนานอ่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ มีทั้งหมดอยู่สองช่องนะครับน่าจะเก็บฟรีนะครับนี่เก็บฟรีจริงด้วยอุ้ยเก็บไวมากนะครับผมแล้วก็สร้างเซิร์ฟ วี ไอ พี ฟรีด้วยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแบบนี้ก็ไม่มีอะไรมากเหมือนกันนะครับก็สุ่ม stand ฟรีอย่างเดียวเนาะ แล้วก็เก็บของ หา stand evo แล้วก็สู้กันนะครับตามนั้นเลยนะครับก็ไปเราไป map ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคนะครับสำหรับ map สุดท้ายก็ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีแหละแล้วก็ถ้าใครไม่รู้จักนี้ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะก็ map นี้มีชื่อว่า JoJo Box นะครับผมนะก็เล่นในมือถือได้เช่นกันนะครับนะก็เป็นแนวฟาร์มเลเวลแล้วก็
Pay to win ใช่ครับ Pay to win นะครับผมนะ นะผมก็ผมก็ Pay to win นั่นแหละนะ ผมก็เสียไปนิดหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อยเนี่ยนิดหน่อยนะครับ มีไม่กี่ตัวหรอกนะ ในคลังอ่ะนิดเดียวนิดเดียวนะครับผม <laughs> ขี้เกียจฟาร์มซื้อเอาซื้อเอาแม่งเลยนะครับนะ ก็ตามนั้นนะครับ เฮ้ยเขาเปลี่ยนแบบใหม่ด้วยนะเนี่ย ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้เล่นนาน ตรงไหนคือ shop อ๋อ นี่เหรอ ไหนดูซิที่เก็บของเรามีอะไรบ้าง มีทักด้วยนะ ดี โฟร์ ซี บ้าง เออคิงคิมสัน เออสตาร์เวนนัมเฮ้ย เออผมมี Made in Heaven ด้วย อันนี้ต้องฟาร์มเวลใช่ไหมขี้เกียจฟาร์มอะ Two Ultimate Life Form คาฮามอน เออมีแต่ของดีๆอะ นี่ซื้อเอาหมดเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่ได้ฟาร์มเอาเลยขี้เกียจฟาร์มสุดๆไปเลยผมอะผม rebirth ไปยังวะผม rebirth เราจะรู้ได้ไงว่าเราเคย rebirth ไปแล้ววะ ไม่รู้ไม่ทราบได้นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโจโจ้บ็อกเนาะก็เป็นแนวฟาร์มเลเวลแล้วก็ พี วี พี กันนะครับ แล้วก็ทำ quest เนาะโอเคครับผม ก็สำหรับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงร้อยไลค์กันด้วยนะครับผมขอบคุณที่ทุกคนมารับชมนะครับ See you again next time ครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะ ไปแล้วครับผม บ๊ายบายจ้า จุ๊บๆ